บริษัท ช.ธนบดีออโต้จำกัด เป็นอู่ที่ได้มาตรฐานอันดับหนึ่งในเขตบางขุนเทียน ตั้งอยู่บนถนนพระราม 2 ซอย 50 บริการซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ด้วยประสบการณ์มืออาชีพ ภายในศูนย์ซ่อมมีพื้นที่กว้างขวาง สะอาด บริษัท ช.ธนบดีออโต้จำกัด มีห้องรับรองลูกค้าระดับ VIP พนักงานบริการด้วยความสุภาพและเป็นกันเอง บริหารงานโดยคุณชลัด โรจนะสุขสกุล และช่างผู้ชำนาญการที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปี สำหรับการซ่อมตัวถังรถยนต์ ใช้เครื่องดึงตัวถังระบบรางที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังมีเครื่องเชื่อม CO2 ที่ช่วยให้การเชื่อมตัวถังรถยนต์ มีความแข็งแรง ทนทาน มากกว่าเครื่องเชื่อมธรรมดาทั่วไป สีที่ใช้ก็คือสีนิปปอนเพนท์ซึ่งเป็นสีแห้งช้า 2K เต็มระบบ นอกจากนี้ยังมีเครื่องกระตุกตัวถัง และห้องอบสีที่ทันสมัย สำหรับห้องน้ำมีห้องน้ำแยกส่วนสำหรับลูกค้าและพนักงาน และแยกส่วนสำหรับชายหญิง บริษัท ช.ธนบดีออโต้จำกัด ดำเนินงานโดยช่างที่มีประสบการณ์มืออาชีพ